ครับท่านสมาชิกของเที่ยวสนุกทัวร์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของบนเกาะตะรุเตานะครับ ท่านเข้ามาที่นี่นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ชาวไทยสามารถก่อนที่จะเข้ามาท่านต้องชำระค่าอุทยาน สี่สิบ บาทนะครับ ต่อท่าน นะครับ นี่เป็นบรรยากาศเข้ามาท่านก็จะเจอป้าย เกาะ หลีเป๊ะเอ้ยโทษทีเกาะตะรุเตาครับ จะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมา ถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ แล้วก็มุมขวาหากท่านยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของศาลเจ้าพ่อตะรุเตานะครับ ศาลเจ้าพ่อตะรุเตา นะครับ ท่านใดที่มาเยี่ยมที่นี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธก็มักจะ มาสักการะศาลเจ้าพ่อนะครับส่วนตรงไปอีกนิดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ชายหาดตะลุวาว อ่ะเดินมาดูเรื่อยๆก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อตะรุเตาครับ ครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบ ของเกาะตะรุเตา เกาะตะรุเตา เป็นเกาะที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยวเกาะหลีเป๊ะส่วนใหญ่จะแวะถ่ายรูปที่เกาะตะรุเตาก่อน นะครับ ก็ชายหาดสวยงาม นะครับท่านลองดู นะครับพื้นทรายเดี๋ยวผมให้ดู พื้นทราย ตรงนี้เป็นลานกว้างๆนะครับหากท่านมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้สามารถท่านสามารถกางเต็นท์นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบกางเต็นท์นะครับ มากางเต็นท์บนลานนี้ได้เลยนะครับ ตรงไปอีกนิดก็จะมี ก๊อกน้ำสำหรับอาบน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จรัชกาลที่ห้านะครับ บนเกาะตะรุเตา ชายหาดสวยงามนะครับ เงียบสงบบรรยากาศ ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับ หลังจากที่ท่าน ทำงานมาเหนื่อยๆครับมีเวลาเสาร์อาทิตย์ ท่านก็สามารถที่จะมาเที่ยวที่นี่ได้ นะครับ จากท่าเรือปากบารามาเกาะตะรุเตาใช้เวลา ประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับ เกาะตะรุเตาจริงๆแบ่งเป็นโซนสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เราอยู่นี่เรียกว่าหาดตะลุวาวอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ ที่เป็นสถานที่คุมขังนักโทษ ในสมัยอดีตนะครับ ก็จะเรียกว่า อ่าวตะลุอุดัง นะครับแต่ผมกำลังพยายาม ให้ท่านดูบรรยากาศบนเกาะนะครับ โดยรอบ ที่ท่านสามารถ มาสัมผัสบรรยากาศนี้ ได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับ โซนหน้าชายหาดอีกโซนหนึ่งนะครับของเกาะตะรุเตาก็จะเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์ นะครับ ที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและชาร์ตของหมู่เกาะต่างๆในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตาว่ามีตรงไหนอะไรบ้างนะครับผม ที่นี่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการมาตั้งแคมป์ของ กลุ่มนักเรียนนักศึกษา นะครับเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่อุทยานคอย ให้บริการในส่วนของข้อมูลนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ การรักษาความปลอดภัยนะครับอันนี้เรามาดูศูนย์บริการนักท่องเที่ยวกัน นะครับเดี๋ยวผม พาทุกท่านเดินเข้าไปดู